สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยนะครับทุกวันศุกร์นะครับ8 นาฬิกาโดยประมาณนะครับพบกับรายการคนกวนข่าวข่าวกวนคนนะครับแสบหามันเจ็บเจ็บคันคันทุกเรื่องราวทั้งคนทั้งข่าวมาติดตามกันที่ผู้จัดกวนเจาะลึกทุกความไร้สาระครับ ผ่านพ้นไปหมาดๆงาน 40 ปี 14 ตุลา แว่วว่าอนาคตข้างหน้าบรรดาคนเดือนตุลาส่วนหนึ่ง จะเสนอให้สุภาพบุรุษไพร่หรือนามจริงณัฐวุฒิใสหัวไปเถลิงตำแหน่งบิดาแห่งประชาธิปไตยไทยยุคใหม่ในโอกาส 40 ปี 14 ตุลาภายหลังโดดขึ้นเวทีไปกล่าวปราศัยร่วมกับอดีตวีรชนด้วยความกลมกลืนกลมกลืนกันเป็นอย่างยิ่งเอียจริง อ้าวขอฝากข่าวมาจากหน้าห้องนางยกรัฐมนตรีตำรวจท่านไหนจิบรองเท้าเบอร์เบอรี่กระเป๋าแบรนด์ดังหลุยส์วิกตองของนายกปูยิ่งลักษณ์ติดไม้ติดมือไปฝากเมียช่วงระดมกำลังป้องกันทำเนียบจากกลุ่มผู้ชุมนุมกรุณานำส่งคืนผู้เป็นเจ้าของเป็นการด่วนมิฉะนั้นจะปล่อยคลิปตำรวจล้อมวงเล่นไพ่ป๊อกหน้าตึกไทยคู่ฟ้าภายใน3 วันประจานให้เข็ด เอาแน่เอาแน่สนามเลือกตั้งครั้งหน้าขวัญชัยไพพนาเตรียมส่งศรีภรรยาอาภรณ์สารยำลงสู้ศึกอุดรธานีผู้สันทัดกรณีชี้มีสิทธิ์เข้าป้ายส่วนเรื่องเดินสู่สภาสูงนั้นอาจจะต้องอายคุณหญิงคุณนายคนอื่นๆนั้นในฐานะแดงเถือกหาข่าวมาขายนั่งสบายๆที่ร้านอาหารครัวสบายๆตรอกโรงไหมเล่ากองเชียร์สบายใจกันได้เลยเพราะเพชรที่ตุนจากเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อหลายปีก่อนยังอยู่อีกเพียบ <laughs> หยุด <laughs> อย่าได้คิดเบ่งขี้ขำก้อนนั้นออกจากตูดโดยเด็ดขาดไม่งั้น ตาย ขอเตือนไว้ก่อนหากท่านใดที่คิดจะเบ่งขี้ขำออกแล้วก็ อาจจะโดนข่มขู่จากเรสบัฟฟาโลแบบนี้ก็เป็นได้ หมอดูแนะปูจัดกระเป๋าหลายใบไปเอธิโอเปียอาจไม่ได้กลับไทยหมอบุญเลีย แผลบๆคู่แข่งหมอบุญเลิศทักนายกปู ระวังเดินทางไปเอธิโอเปียหนนี้อาจไม่ได้มีโอกาสกลับเมืองไทยไปจนชั่วชีวิต ชี้จัดกระเป๋าไปให้มากที่สุดเท่าที่จะขนไปได้ ไม่งั้นอดใส่เบอร์เบอรี่หลุยส์วิกตอง หรือกระเป๋าแบรนด์ดังไหนต่อไหนตราบนิรันดร์แม้ตนจะพยายามใช้เวทมนต์คาถาเพื่อสะเดาะเคราะห์กรรมให้แต่ก็ไม่ได้ผล มีแต่จะหนักข้อหนักข้อขึ้นเรื่อยๆดังนั้น ตนจึงรีบมาหาและขอย้ำเตือนเป็นครั้งสุดท้ายว่าถ้าหากนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปจริงสมควรต้องเตรียมข้าวของส่วนตัวอันเป็นที่โปรดปรานไปให้พร้อมสรรพ ไม่เช่นนั้นอาจจะไม่มีวันได้ใช้สอยอีกเลยในชั่วชีวิตนี้ ในขณะที่สีหน้าแววตาของนางสาวยิ่งลักษณ์เปลี่ยนไปด้วยความวิตกกังวล พยายามสอบถามคนข้างๆว่าหมอบุญเรียแผลบๆบอกถึงสาเหตุที่ตนออกจากประเทศไปแล้วอาจไม่ได้กลับมาครั้งนี้เป็นเพราะอะไรแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบจากลูกกระจอกแม้แต่คนเดียว รับคำตัดสินศาลโลกเขมรเตรียมตั้งกระทะผัดกระเพราไล่ทหารไทยทหารเขมรเตรียมรับมือทหารไทยเมื่อใกล้คำตัดสินคดีเขาพระวิหารที่ศาลโลกตะลึงระดมยุทโธปกรณ์พร้อมทรัคกระทะใบบัวนับพันพันตะหลิวประจำตัวที่สำคัญกระเพราพริกขี้หนูหมูสับนับตันตันผัดกระเพราไล่ทหารไทยหลังรู้จุดอ่อนผบ.ทบ.ไทยแพ้กลิ่นผัดกระเพราช่วงใกล้คำตัดสินเขาพระวิหารที่ศาลโลกระหว่างไทยกับเขมรง่วนเข้ามาในเดือนหน้านี้แล้วเมื่อทีมข่าวผู้จัดกวนไปสัมภาษณ์พลทหารขมาดกระเมียนกระเบยสองบริกก็ถึงบางอ้อทันทีว่าทหารเขมรได้ศึกษาจุดอ่อนทหารไทยมาแล้วโดยรู้ว่าผบ.ทบ.ประยุทธ์จอมคำรามของไทยเป็นผู้ที่แพ้กลิ่นกะเพราอย่างแรงอย่างแรงจนถึงขนาดเคยไล่คนผัดกะเพราออกจากโรงอาหารกองทัพบกมาแล้วทางรัฐบาลเขมรจึงเตรียมการไว้ล่วงหน้าเพื่อเตรียมไล่ทหารไทยอย่างเต็มที่รับรองเมื่อเราผัดกระเพราหมู่พร้อมๆกันระดมกลิ่นอันฉุนเฉียวชวนหม่ำไปทางทหารไทยเมื่อไหร่กองทัพไทยคงต้องยกธงขาวลงจากเขาพระวิหารอย่างรวดเร็วเป็นแน่แท้พลทหารนายเดิมกล่าว
สำหรับวันนี้นะครับทางรายการนะครับพร้อมด้วยทีมงานนะครับคนกวนข่าวข่าวกวนคนนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
คนกวนข่าว ข่าวกวนคนมีทั้งเรื่องคนและมีทั้งเรื่องข่าวแสบหามันเจ็บเจ็บคันคันทุกเรื่องราวทั้งคนทั้งข่าวติดตามที่ผู้จัดกวนคนกวนข่าว ข่าวกวนคน